หนึ่ง สอง สาม
สามารถใช้บริการได้เฉพาะน้องที่มีส่วนสูง 140 เซนติเมตรขึ้นไปเท่านั้น และจะต้องสวมหมวกและชุด safety ก่อนเข้าใช้บริการทุกครั้งค่ะ สำหรับ
ครับลงเลยได้นี่ไหมได้นี่ต่อหลังเลยนะครับ
ช่องนั้นหนึ่งคนค่ะ เพื่อให้น้องๆนักเรียนทุกคนได้สนุกสนานกับสไลเดอร์ของเราได้อย่างปลอดภัยนะคะ ก่อนลงมาขอให้น้องทุกคนเอามือกอดอกเหยียดขาตรงลงทีละหนึ่งคน ไม่จับมือกันไม่นำศีรษะลงและไม่เดินย้อนศรขึ้น
ว้าว เออ โอ้ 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 ว้า <laughs> เธอเหมือนเป็ดมาเกาะนี่เลย <laughs> ตีนยาวเหมือน
ได้แต่ว่าอาจเป็นอันตรายได้ค่ะ เข้ามา play zone
ครับ โอ้โห เราจะไปทางไหน จะไปได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ ไว้หันหน้ามาหน่อย